สวัสดีครับ วันนี้มานำเสนอการขยายพันธุ์กุหลาบหิน ไม้อวบน้ำหรือพวกซัคคูเลนต์นะครับ ง่ายๆโดยการเด็ดเอาใบข้างล่างสุดนะครับ มาวางไว้แบบนี้นะครับ วางไว้ในทรายในวัสดุปลูกนะครับ ไม่ต้องรดน้ำนะครับ หนึ่งสัปดาห์ก็อาจจะรดน้ำให้เขาหนึ่งครั้งนะครับ พอแล้วครับ ประมาณหนึ่งเดือนเนี่ยครับเขาก็จะงอกออกมาแล้วครับ งอกเป็นต้นใหม่เล็กๆนะครับ ลองดูนะครับเนี่ยเขาเริ่มงอกออกมาจากตรง รอยแผลนะครับ ที่เราเด็ดออกจากต้นแม่ของเขานะครับ นี่เราให้ดูนะครับเนี่ยเขาเริ่มออกมาอันนี้อาจจะเล็กหน่อยมองมองไม่เห็นนะแต่เขาจะงอกจากรอยแผลของเขามานะครับ เป็นต้นใหม่ขึ้นมาเลยนะครับ แล้วเราก็เอาใบเนี้ย ต้นใหม่เนี่ยเอาไปปลูกต่อไปได้นะครับ เป็นวิธีการขยายพันธุ์ที่ง่ายๆนะครับ ลองทำดูนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ เนี่ยฮะเป็นต้นใหม่นะครับ